เห็ดตะไคดอกตูมงามๆครับนี่ เห็ดตะไคเขียวออกเป็นหมู่เลยครับพุ่นนะ อืม ดอกเห็ดไหม พุ่นนะ พุ่นอยู่ทางนาก็มี สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ สวัสดีตอนเช้ามืดครับตอนนี้เวลากาตีห้าแล้วเนาะครับ ไปครับไปเก็บเห็ดนำกันครับนี่ตื่นแต่เช้าลุกแต่เช้าไปเก็บเห็ดมันตั้งได้เห็ดไว้ เออช่วงนี้เห็ดมันนั่นออกบ่ค่อยหลายดอกแต่ว่ามันก็พอได้เก็บอยู่ไปลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะครับ ไปครับไปพ้อกันในโคกในป่าเนาะนี่ป่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ฝนกาเพิ่งจะตกมาเมื่อคืนนี้เนาะครับ แต่ว่าก็ดีแล้วละ ดินสิได้ซุ่มเห็ดจังสิได้ออกอีก นี่ครับพอแล้วครับประเดิมดอกแรกครับนี่ เห็ดตะไคร้ครับ ป่านี้ส่วนหลายสิออกแต่เห็ดตะไคร้เด้ เห็ดอย่างอื่นบ่ค่อยออกปานใด เห็ดตะไคร้ดอกน้อยครับ ฝนตกมาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะครับ ไคก็บ่ตกอยู่เพราะว่ามันบ่ตกมาหลายมื้อแล้ว ดินทั้งล่างก็บ่ทันได้ซุ่มปานใดเด้ครับส่วนหลายมันเปียกแต่ใบไม้มันตกมาบ่แห้ง เดี๋ยวถ้าฝนตกมานำๆกว่านี้นี่เห็ดก็สิออกดีครับ นี่พ้ออีกแล้วครับ เห็ดตะไคร้ดอกบานดอกสีแหล่ๆเลยครับนั่น มีหอดดอกน้อยนำครับนี่เดี๋ยวจงดอกน้อยมันไว้ เห็ดตะไคร้ดอกตูมครับ ดอกบ่ใหญ่ดอก นี่ดอกน้อยมันก็มีแต่ว่าเก็บเอาแค่สองดอกนี่เนาะ ปกเห็ดไว้อันที่มันออกอยู่ข้างโพนปวกนั่นไหมครับดอกจีน้อยๆนั่น เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามันสิยั่งบ่เนาะ นี่ครับ ยังอยู่ยังอยู่ พุ่นน่ะ จีน้อยมันแหมออกหลายเนาะแต่ว่าดอกนี่อันเก็บครับ นี่ อันซุ่มนี่ปล่อยมันไว้ซะ เดี๋ยวปกไว้ก่อน สิยั่งบ่ล่ะฮะ <laughs> ดอกนี้เห็ดดินครับ เห็ดตะไคดอกกีดอกน้อยๆครับนี่ พุ่นครับไฟส่องไปก็เห็นเลยครับพุ่นนะ เห็ดตะไคดอกบานครับ โอ้หม่องนี้สองดอกเลยครับนี่ เห็ดตะไคนี่มันมักออกหม่องเก่าเด้ครับนี่ ย่ายามใดก็มาหาหม่องเก่าประจำเลย พุ่นนะ ดอกงามเนาะ ออกอยู่อันใต้ก้อนหินไหม โอ้ บานได้บ่เต็มที่เลย แต่มันเก่าได้ครับนี่ มันกำลังบาน นี่บ่ทันได้เฒ่าเด้ คันแม่นบ่ติดก้อนหินโขดหินนี่ก็สิบานงามอยู่ล่ะครับนี่ เห็ดตะไคดอกตูมงามๆครับนี่ ตอนนี้เวลาก็หกโมงเช้าแล้วเด้ครับแต่ว่าอยู่ในป่ามันยังมืดอยู่ ป๊าดพุ่นนะครับเห็ดตะไคเขียวออกเป็นหมู่เลยครับพุ่นนะ อืม ดอกเห็ดไหม พุ่นนะ พุ่นอยู่ทางหน้าก็มี มาเบิ่งทางพี่เด้อ นี่ดอกตูมครับ นี่ดอกบาน พุ่น พุ่น พุ่นแล้วพุ่นอีก ป๊าด บักหลายดอกเลยครับ ดอกตูมดอกบานงามๆเลยครับนี่ อืม เห็ดลอยออกครับหมองนี้ อืมดอกตุ่มตะสะอ่อนเนาะครับ บางดอกก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับฟ้าวเพราะว่าคนมาเก็บเห็ดคือกันครับนี่ เห็ดดอกนี้ออกอยู่ข้างโพนปวกเด้อครับนี่ พุ่นครับเห็นบ่ครับเห็ดตะไคออกอยู่หม่องกลางเดินเลยครับนั่น ออกอยู่หม่องทางคนย่างเด้อครับนี่ เบิ่งแน่ล่ะดีนะบ่มีคนมาเห็นก่อนครับนี่ พ้อเห็ดตะไคดอกตูมดอกงามๆอีกแล้วครับนี่ นี่ครับเห็ด เอาซ้ำนี่ละครับเก็บเอาซ้ำนี่ละพอแล้วย่างจนเมื่อยจนล้าแล้วว่าสิกลับเราได้บัดที่นี่ เห็ดตะไค หอมหอม มารอบนี้ได้เห็ดตะไคเขียวพร้อมเด้ครับหมู่เดียวนับแล้วได้สิบห้าดอกครับตอนเก็บนั่นเก็บอ่า บ่ได้ถ่ายไปให้เบิ่งหมดทุกดอกอะนะเพราะว่าช่วงที่พ้อเห็ดน่ะมีคนมาคือกันครับเสียงมอเตอร์ไซค์มาพอดีเขาเจ้าจอดรถแล้วก็เลยข่อยก็เลยฟ้าวเก็บเอาแหมเพราะว่าช่วงที่พ้อเห็ดน่ะมันอยู่ใกล้ๆกับทางคนย่างนำนะ ก็เลยต้องฟ้าวครับ นี่แหละครับหมานๆเลยครับ บ่คิดว่าสิได้เห็ดตะไคเขียวนำอะนะสุเทื่อมาสุเทื่อมันบ่ค่อยพ้อครับเห็ดตะไคเขียว คันถามว่าเห็ดตะไคเขียวกับเห็ดอันตะไคขาวกับตะไคดอกสีแหล่ๆดอกใดหอม เห็ดตะไคขาวกับดอกสีแหล่ๆหอมกว่าเด้อครับ นี่ ดอกสีสิหอมกว่า ดอกหนากว่าเนื้อหลายกว่า ดอกอันนี้มันนั่นเนื้อมันนั่น บางกว่านะน้อยกว่าเออว่าง่ายๆซะ อืมหอม เห็ดตะไคเขียวนี่ ถ้าว่าแกงนี่มันก็สิแซ่บอยู่เด้สิแซ่บกว่าเห็ดตะไคขาวพุ่นละแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนมักเนาะแต่ส่วนหลายอ่ะจะนิยมเอาไปตำน้ำพริกครับไปตำน้ำพริกตำป่นตำแจ่วนั่นละ ผู้เพิ่นมักแกงก็แกงก็แซ่บคือกันล่ะครับมันก็แล้วแต่คนมักเนาะ ข้อยว่าเห็ดตะไคอะถ้ามันถ้าไปแกงน่ะมันหืน ดอกมันหืนนะครับ มันบ่ค่อยแซ่บปานใดมันต้องไปตำป่นตำแจ่วมันจั่งสิแซ่บ โอ้มื้อนี้ดอกตุ่มก็ได้หลายดอกอยู่เดะ อยู่ทางล่างพู้น ดอกงามบ่ หอมหอม นี่แหละมักมักเก็บเห็ดตะไคนี่แหละครับมันจังบ่ค่อยได้เคลียร์ถ้ามันออกมันเกิดขึ้นมานี่คันเห็นนี่คือเห็นไปเลยครับบ่ต้องเคลียร์ยากเว้นแต่แต่เฮาพ้อดอกนึงแล้วเฮาค่อยเคลียร์จั่งซี้นะ มันมักออกอยู่หม้องเป็นแปลนตัวหม้องรกมันบ่ค่อยออกเห็ดตะไค แต่ว่าก็ได้หม่นป่าอันไปหาอยู่เด้ก็ก็สิได้หม่นป่าหม้องหม้องหันมันเคยออกอะนะข้อยก็เลยต้องหม่นป่าลองเบิ่งเออก็พ้ออีหลีตัวล่ะ <laughs> ครับจังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อครับเก็บเห็ดเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดครับ เอาบัดที่นี่ สิได้ เวลาแล้วเด้อครับมาแต่ตีห้าแล้วตอนนี้มันเจ็ดโมงกว่าแล้วสิกลับแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ